รีวิว 13 ที่จอดรถย่านเยาวราชโดยคนเยาวราช จุดจอดรถที่ 1 ครับ วัดคณิกาผล เริ่มต้นจาก 5 แยกพลับพลาชัยนะครับ วิ่งตรงขึ้นมาประมาณ 100 เมตรทางขวามือจะเจอศาลเจ้าไต่ฮงกง ซ้ายมือคือมูลนิธิปอเต็กตึง วิ่งตรงขึ้นหน้าอีกประมาณ 10 เมตรครับ ซ้ายมือเราคือสอนอพลับพลาชัย ให้มองฝั่งขวามือครับ คือวัดคณิกาผลด้านในเป็นลานจอดรถครับ ค่าจอดรถชั่วโมงละ 30 บาท เปิด 24 ชั่วโมง จุดจอดรถที่ 2 ครับ ลานจอดรถของโรงพยาบาลกวางซิว เริ่มต้นที่สี่แยกเสือป่า วิ่งมุ่งหน้าตรงขึ้นมานะครับ ซ้ายมือจะเห็นวัดมังกรกรมราวาสหรือวัดเล็งเนยีนะครับ ให้ขับรถตรงขึ้นไปเลยครับ และแอบซ้ายไว้ พอมาถึงจะเจอลานจอดรถของโรงพยาบาลกวางซิวนะครับ เปิด 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ค่าจอดชั่วโมงละ 40 บาท จุดจอดรถที่ 3 จากโรงพยาบาลกวางซิวนะครับ ขับขึ้นหน้าไปประมาณ 25 เมตร ทางซ้ายมือคือห้างแอมไชน่าทาวน์เปิด 24 ชั่วโมงครับ ราคาค่าจอดรถยนต์ชั่วโมงละ 40 บาท ซื้อสินค้าครบ 200 สแตมป์จอดฟรีได้ 2 ชั่วโมง ค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์เหมาจ่าย 3 ชั่วโมงแรก 20 บาท ซื้อสินค้าครบ 200 จอดฟรี 3 ชั่วโมง จุดจอดรถที่ 4 ครับ บ้านร่มไม้ ขับรถเลยจากแอมไชน่าทาวน์ขึ้นหน้าไปประมาณ 50 เมตรนะครับ ซ้ายมือจะเป็นทางเข้า ชื่อบ้านร่มไม้นะครับ ปากทางคือร้านลอดช่องเจ๊หมวยนะครับลอดช่องสิงคโปร์เจ้าเก่า เปิด 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ค่าจอดรถชั่วโมงละ 40 บาท กรณีที่ลูกค้านำรถเข้าหลัง 2 ทุ่ม จะมีการแจ้งลูกค้าก่อนนำรถเข้าว่าปิด 4 ทุ่มนะครับ ต้องเอารถออกก่อน 4 ทุ่มสะดวกนะครับ จุดจอดรถที่ 5 ครับ อาคารจอดรถเท็กซัสสุกี้บะหมี่ตั้งอยู่ในถนนพดุงด้าวนะครับ ถ้าเรามุ่งหน้ามาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแอมไชน่าทาวน์ให้เลี้ยวขวาครับเข้าถนนพดุงด้าวเข้าไปกึ่งกลางซอย อาคารจอดรถเท็กซัสจะอยู่ทางซ้ายมือ เปิด 24 ชั่วโมงครับ ค่าจอดชั่วโมงละ 40 ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงต่อไปคิด 20 บาท จุดจอดรถที่ 6 ครับ ลานจอดรถเฉลิมบุรี ทางไปลานจอดรถเฉลิมบุรีขออนุญาตตั้งต้นที่วงเวียนโอเดียนนะครับ จากวงเวียนโอเดียนมุ่งหน้าไปทางเยาวราช สี่แยกแรกที่พบคือสี่แยกเฉลิมบุรี ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปประมาณ 50 เมตร ลานจอดรถเฉลิมบุรีจะอยู่ทางขวามือ เปิด 24 ชั่วโมง คิดชั่วโมงละ 40 บาท เศษของนาทีคิดเป็น 1 ชั่วโมง จุดจอดรถที่ 7 ลานจอดรถวัดมงคลสมาคม ถ้าเราวิ่งอยู่บนถนนเยาวราชให้แอบทางขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนแปลงนามเข้าไปประมาณ 20 เมตร มองทางซ้ายมือจะมีป้ายเก่าๆโบราณโบราณ ถ้าไม่สังเกตจะขับผ่านคือวัดมงคลสมาคม จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือให้มองทางขวาครับ จะเจอป้ายซอยพิพากษา 2 ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถวัดมงคลสมาคม เปิด 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หลัง 4 โมงเย็นจะไม่รับรถแล้ว เนื่องจากกลัวลูกค้าจะจอดรถเกิน 6 โมงเย็น ประตูวัดจะปิดรถจะออกไม่ได้ ค่าจอดรถชั่วโมงละ 20 บาท จุดจอดรถที่ 8 ครับ ลิฟต์จอดรถห้างทองหัวเสงเฮงสาขา 2 ห้างทองหัวเสงเฮงนี่อยู่ตรงถนนเยาวพาณิชย์นะครับ เรียกว่าขับรถมาตามถนนเยาวราชให้แอบข้างซ้ายไว้เจอถนนเยาวพาณิชย์ให้เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ ด้านหลังของห้างทองจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ติดกับธนาคารกรุงเทพนั้นคือทางขึ้นลิฟต์อาคารจอดรถเปิดเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ต้องนำรถออกก่อนเที่ยงคืน ค่าจอดชั่วโมงละ 50 บาท เศษของชั่วโมงไม่เกิน 15 นาที คิดเป็นครึ่งชั่วโมง และไม่รับจอดรถมอเตอร์ไซค์ครับ จุดจอดรถที่ 9 ครับ อาคารจอดรถวัดชัยภูมิการาม หรือวัด 7 ชั้น เนื่องจากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 6 จะเป็นลานจอดรถ ชั้นที่ 7 จะเป็นวัดนะครับ ทางไปอาคารจอดรถวัดชัยภูมิการามนี่ก็อยู่บนถนนเยาวราชเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเยาวพาณิชย์เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านเลี้ยวเข้ามาแล้วซ้ายมือคือลิฟต์จอดรถของห้างทองหัวเสงเฮงให้ขับตรงขึ้นหน้าไปประมาณ 10 เมตร มองขวามือไว้นะครับ จะมีป้ายของวัดเด่นสง่าเลยครับ จะเขียนไว้ชัดเจนครับ วัดชัยภูมิการาม เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ มีเจ้าหน้าที่บริการอย่างประทับใจ เปิด 24 ชั่วโมง ค่าจอดรถชั่วโมงแรก 40 บาท ชั่วโมงต่อๆไป 30 บาท และไม่รับจอดรถมอเตอร์ไซค์ จุดจอดรถที่ 10 ครับ สมาคมฮักกา ทางไปสมาคมฮักกา ก็คือตั้งต้นจากอาคารจอดรถวัดชัยภูมิการามนะครับ เลี้ยวไปทางถนนพาดสาย เลี้ยวไปประมาณไม่ถึง100 เมตรครับ มองทางขวามือจะมีป้ายสีเหลืองๆยื่นออกมาครับ เขียนว่าสมาคมฮักกา ปิด 4 ทุ่มนะครับ ค่าจอดรถยนต์ชั่วโมงละ 40 บาท มอเตอร์ไซค์ชั่วโมงละ 10 บาทนะครับ จุดจอดรถที่ 11 ตั้งต้นจากสมาคมฮักกาครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ บนถนนพาดสาย วิ่งไปจนสุดทางขวามือครับ เราจะเห็นลานจอดรถว่างๆ กว้างๆ เปิดบริการ 24 ชั่วโมง ราคาชั่วโมงละ 40 บาท เศษของชั่วโมงคิดเป็น 1 ชั่วโมง จุดจอดรถที่ 12 ครับ ชื่ออาคารจอดรถ US Hotel ขอให้ตั้งต้นจากสี่แยกเสือป่านะครับ วิ่งตรงไปให้แอบรถทางขวา สังเกตป้ายซอยนะครับ จะเขียนว่าถนนมังกร ถ้าเงยหน้าขึ้นมองข้างบนจะมีป้ายเขียนว่าวัดกัญญาตุมารามนะครับ เลี้ยวเข้าไปในซอยนั้นได้เลยครับ เมื่อเข้าไปแล้วประมาณ 10-20 เมตร มองทางซ้ายมือ จะมีป้ายเชิญเข้าอาคารจอดรถ US Hotel เปิด 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ค่าจอดรถชั่วโมงละ 40 บาท จุดจอดรถที่ 13 ครับ จากอาคาร US Hotel ขับตรงขึ้นหน้าไปเลยครับ ประมาณ 100 เมตร ทางซ้ายมือคือทางขึ้นอาคารจอดรถพิชัยญาติ หรือห้างคาเท่ในอดีต ปัจจุบันชั้นล่างเป็นโลตัสนะครับ เปิด 24 ชั่วโมง ค่าจอดรถชั่วโมงละ 50 บาท